สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะใครที่เป็นสาวก มาสด้า และอยากได้ เอส ยู วี เท่ๆ ตัวท็อปไม่อยากให้พลาดคันนี้เลยนะฮะ ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบแปด Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ตัวท็อปดีเซล สองจุดสอง XDL โฟร์ Wheel Drive ใหม่ เก้าหมื่น มาอีกแล้วนะฮะ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะฮะ วันนี้ได้ตัวท็อปเลยนะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้ เอส ยู วี ตัวท็อปจาก Mazda ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสมรรถนะการขับขี่ที่ยอดเยี่ยมโครงสร้างแข็งแรงปลอดภัยและมาแบบออปชั่นล้นๆ แนะนำคันนี้เลย สองพันสิบแปด Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ Diesel ตัวท็อป สองจุดสอง XDL โฟร์ Wheel Drive ใหม่ เก้าหมื่น เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวผู้ชายขับนะฮะ ตัวนี้แพงสุดเลย รถใหม่ป้ายแดง หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาท โมเดลผลิตปี สองพันสิบแปด แท้ๆเลยนะ เป็นโมเดลใหม่กระจังหน้าใหญ่เท่ๆแบบนี้เลยฮะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ เก้าหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาเลยอ่ะวันนี้เพิ่งล้างเสร็จใหม่ๆเมื่อเช้านี้เลยนะฮะ เดี๋ยวมารีวิวพร้อมกันเลยว่าสวยขนาดไหนมีอะไรต้องทำบ้างหรือเปล่านะฮะ มาด้วยกระจังหน้าแบบดุดันแบบนี้เลยนะ เท่มากๆ ด้านในเป็นลายกริด เป็นพลาสติกสีดำเงาโลโก้ใหญ่เท่าฝ่ามือเลยนะ ล้อมกรอบด้วยโครเมียมสวยๆเท่ๆ และเซ็นเซอร์รอบคันนะฮะ คันนี้มาด้วยสีเทาเข้มนะครับ ดุดุแบบนี้เลยนะครับ ผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้มานะครับ สวยเนียนใสนะครับ แต่ตามสไตล์รถใหญ่วิ่งทางไกลนะ มีสะเก็ดหินกระจัดกระจายหลายจุดนะครับ ฝากระโปรงนะฮะผิวพรรณเขาให้มาเนี่ยดูรวมๆโอเค แต่ว่าสะเก็ดหินมันกระจายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ ดูแล้วผิวค่อนข้างเดิมนะ แต่ว่าดูแล้วคงจะเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเก็บสีให้นะ เพราะว่าสะเก็ดหินเยอะนะอ่ะเดี๋ยวชิ้นนี้เก็บให้นะครับ กันชนก็เช่นเดียวกันนะฮะ ภาพรวมเนี่ยมันโอเค แต่ว่าตามสไตล์รถวิ่งทางไกล เพราะฉะนั้นสะเก็ดหินมันจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ ชิ้นนี้ดูแล้วก็คงต้องเก็บให้เช่นเดียวกันนะ มันกระจัดกระจายหลายจุดเต็มไปหมดเลยนะฮะ แต่ขวาผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้มาโดยรวมเนี่ยถือว่าดูดีนะครับ ถือว่าสวย แต่จะมีชิ้นหนึ่งที่มีบุบเล็กน้อยก็คือแก้มขวานะครับ มีบุบนิดนึงนะโหอันนี้เสียดายมากๆเลย เพราะว่า อีกที่เหลืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งชิ้นเนี่ยผิวเขาเดิมและสวยและใสมากนะ ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ผมว่านะเดี๋ยวผมเรียกช่างซ่อมลักยิ้มมาดูดให้ดีกว่าแล้วก็ไอ้รอยที่มันมีเดี๋ยวขัดให้มันจางๆดีกว่าเพราะว่าผิวที่เหลือมันดูดีมากนะ ผมไม่อยากจะรื้อไม่อยากจะพ่นทั้งชิ้นเลยนะชิ้นนี้ขออนุญาตเดี๋ยวเรียกช่างลักยิ้มมาดูดให้แล้วก็ขัดให้มันจางๆดีกว่าส่วนที่เหลือดูแล้วคงไม่ต้องยุ่งอะไรค่อนข้างสวยค่อนข้างใสครับ เคาะไปยังบางยังสวยยังใสผิวพรรณดีครับผิวเดิมโรงงานอ่ะประตูหลัง พอดีเห็นมีรอยขนแมวนิดนึงนะแต่ดูแล้วเล็กน้อยมากชิ้นนี้ก็ขออนุญาตขัดสีให้อย่างเดียวแล้วกันนะเพราะว่าเสียดายผิวเขาเดิมมากฮะดูสิเนี่ยผิวเขาเดิมใสดูภาพรวมเนี่ยสวยเพราะฉะนั้นชิ้นนี้มันอยู่ตรงขอบเดี๋ยวขัดให้มันจางๆดีกว่านะฮะไม่น่าไปเก็บทั้งชิ้นนะครับสรุปว่าเดี๋ยวมีขัดแก้มขวาแล้วก็ประตูหลังขวานะมือจับสีเดียวกับตัวรถมี Smart Entry ให้นะ ฟิล์มให้มากันสาดเจ้าของเดิมให้มาสวยเลยหลังคามีซันรูฟด้วยนะหลังคาก็สวยใสไม่ต้องทำอะไรล้างน้ำเปล่าก็สวยแล้วเสาอากาศแบบครีบฉลามกระจกข้างมีไฟเลี้ยวเท่ๆด้วยอ่ะสวยมากเลยนะฮะ ล้อแม็กเจ้าของเดิมให้มาดูดีเลยนะครับได้ดิสเบรกสี่ล้อด้วยเป็นแม็กหน้าเงาร่องสีเทาเข้มนะครับ ยางเจ้าของเดิมให้มา โปรเซส อาร์ สามสิบหก ยี่ห้อโตโย่นะฮะ เอ่อเบอร์สองสองห้า ห้าห้า อาร์ สิบเก้า โอ้โหรุ่นนี้ได้แม็กสิบเก้าเท่มาก ยางถือว่าค่อนข้างใหม่นะครับปีสองพันยี่สิบสองนะฮะโอ้โหดอกสวยแน่นอน เจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนมาให้เราขอบคุณมากนะดอกสวยดอกเต็มดอกลึกดอกคมได้อีกสี่ปีสบายๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีสนิมไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนัก ล้อหลังก็ดิสเบรกเหมือนกันและเนื้อแม็กก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะครับทั้งหน้าทั้งหลังถือว่าขับฝีมือไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรรุนแรงนะครับยางโตโย่ปีสองพันยี่สิบสองนะฮะโอ้โหดอกสวยมากเลย ดอกลึกดอกเต็มดอกคมนะฮะสวยมากๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิมนะฮะไม่มีชนหนักนะครับ อ่ะโครงสร้างกันต่อสะโพกหลังขวานะครับเปิดมาแล้วฮะเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบซอกในประตูสวยเดิมใสจากโรงงาน marking แต้มสีหัวน็อตอยู่ครบ เสากลางขวาเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านในหัวน็อตด้านในเดิมๆหมดทุกตัวเลยไม่มีขยับไม่มีรอยถอดสติกเกอร์เรียบเนียนทุกจุดนะฮะแผ่นเพลทรุ่นนี้อยู่ฝั่งคนขับเลยนะฮะเรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดไม่มีแงะอะไรเลขตัวถัง พี พี หนึ่ง เค ลงท้ายด้วย เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง หก สี่ นะครับผลิตและประกอบประเทศไทยเสาหน้าขวาห้าเมตรอาร์คอยู่คร บตลอดทั้งแนวเลยนะฮะ marking แต้มสีหัวน็อตยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะฮะ โอ้ สวยมาก แก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับเลยนะ ด้านหลังมาแบบสไตล์ฮัชแบ็กมีสปอยเลอร์ให้ในตัว มีไฟเบรกให้นะครับ กระจกเดิมของ Mazda นะฮะ พร้อมฟิล์มไล่ฝ้า ไฟท้ายเท่มากๆนะฮะ เป็นทรงกลม ซ้ายสวย ขวาสวยเรียบร้อยนะครับ ฝากระโปรงท้ายดูแล้วก็สวยครับ ไม่ต้องทำอะไร สีเนียนใสตัวท็อป All Wheel Drive นะฮะ มีเซ็นเซอร์ให้เยอะแยะเต็มไปหมดรอบคัน อ่ะกันชนกันต่อดูแล้วสีเจ้าของเดิมให้มาสวยดูดีนะ ได้ท่อไอเสียคู่ด้วย กันชนดูแล้วเรียบร้อยไม่ต้องยุ่งอะไรนะฮะ รุ่นนี้ได้ฝากระโปรงท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่ตัวท็อปได้ฝากระโปรงท้ายไฟฟ้าเลยนะอ่ะตะเข็บขวากันก่อนแล้วกัน สติกเกอร์เรียบเนียนสวยงาม เม็ดอาร์คสวยงาม marking แต้มสีหัวน็อตเดิมๆไม่มีขยับ น็อตฝาท้ายเดิมๆไม่มีขยับไม่มีรอยถอด marking แต้มสีหัวน็อตอยู่ครบ เม็ดอาร์คสวยงาม ผิวพรรณแห้งสนิทสติกเกอร์อยู่ครบ เม็ดอาร์คสวยงาม ฝากระโปรงท้ายแนวซิลิโคนเดินตรงแนวไม่มีร่องรอยการทำสีเลยนะทุกอย่างแห้งสนิทนะครับ ด้านหลังมีแผ่นบังสายตามาให้เราด้วย ขอบคุณมาก มีถาดรองกันกระแทกมาให้นะครับ ขอบคุณมาก พรมพื้นสวยดูดีเลยครับ เนียนใสไร้ริ้วรอยนะ มี power outlet สิบสอง โวลต์มาให้ด้วยนะ แล้วก็ รุ่นนี้มีล้อไหลให้นะฮะ แล้วก็ตัวท็อปจะได้ ซับวูฟเฟอร์ของ Bose เลยนะฮะ โอ้โห ได้เครื่องเสียงชุดใหญ่ไฟกระพริบซับแบบนี้เลย แล้วก็มีแม่แรงอุปกรณ์ถอดล้อต่างๆ นานา มีให้ครบเลยนะฮะ อ่า ฝั่งนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นู่นนี่นั่นจีปาถะนะฮะ แล้วก็ตัวพื้นล่างเดี๋ยวยกให้ดูนิดนึงแล้วกันนะฮะ ว่าผิวพรรณแห้งสนิทนะครับ ไม่มีร่องรอยการเคาะการพ่นไม่มีน้ำท่วม ไม่มีสนงสนิมอะไรนะ แต่ตรงนี้อาจจะแหวกได้ไม่เยอะมันติดสายตัวซับวูฟเฟอร์นะ แต่ว่าแห้งเดิมโรงงานหมด นะครับ ภาพรวมแถบซ้ายนะครับ ฝั่งนี้สวยครับ ฝั่งนี้ดูดีเลยดูแล้ว เรียบร้อยนะครับ ผิวเนียนใสนะครับ ดูแล้วไม่มีรอยอะไรที่จะต้องทำนะครับ ขอไป ยังบางมากนะ ผิวเดิมโรงงานเลยนะทุกชิ้น กระจกข้างมีไฟเลี้ยวด้วยนะ มือจับมี Smart Entry ให้มีฟิล์มและกันสาดจากเจ้าของเดิมให้มาสวยดูดีเลยนะครับ ล้อหลังซ้ายก็สวยนะครับ ถือว่าขับฝีมือนะฮะ ไม่มีถลอกอะไรรุนแรง ไม่มีเบียดฟุตบาท ยางโตโย่ปี สองพันยี่สิบสอง ทั้ง สี่ เส้น นะครับ ดอกยังสวยมาก ยังลึกยังเต็มยังคมยังนิ่มนะฮะ ซุ้มล้อสวยงามไม่มีสนิมไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักนะครับ ล้อหน้าซ้ายก็สวยเช่นเดียวกันนะสีล้อนี่สมบูรณ์มากๆนะครับ ดูดีเลย แล้วก็ยางปี สองพันยี่สิบสอง ดอกเต็มๆ คุ้มมากๆ ใครได้ไปเนี่ยโอ้โห ขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะฮะ ซุ้มล้อสวยงามไม่มีสนิมไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนัก สะโพกหลังซ้ายกันต่อเลยนะฮะเม็ดอาร์คสวยงา ม อยู่ครบอ่ะซอกในประตูกันบ้าง marking แต้มสีหัวน็อตอยู่ครบซอกในน็อตเดิมหมดนะฮะไม่มีงัดแงะอะไรเสากลางซ้ายเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกในประตูหัวน็อตเดิมหมดทุกจุดนะฮะไม่มีงัดแงะไม่มีแกะไม่มีเกานะครับ เสาหน้าซ้ายฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบ เม็ดอาร์คสวยงามซอกในประตูเดิมหมดทุกจุดนะฮะแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับ ภาษีต่อให้แล้ว หมดเมื่อไหร่ครับเนี่ย อ้าวเมษา เดี๋ยวต่อให้ก็ได้นะจะหมดเดือนหน้าเดี๋ยวต่อให้นะด้านหน้ากระจกเดิมของ มาสด้า นะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันไปอ่ามาดูกันเลยนะตัวท็อปเขาจะเป็นเครื่องดีเซลนะครับ สองพันสองร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าเกียร์ออโต้หก speed ฮะ อัตราสิ้นเปลืองนี่สุดยอดมากนะฮะ สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับไมล์แท้ เก้าหมื่น โลเช็คศูนย์ตลอดรถบ้านมือแรกมือเดียวนะครับแล้วโครงสร้างก็เดิมหมดทุกจุดด้วยอ่ะเริ่มกันจากซอกในด้านคนขับก่อน น็อตเดิมทุกตัวไม่มีขยับ รูกลมคมกริบ เบ้าโช้คผิวพรรณแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะรูกลมคมกริบแก้มขวามีพลาสติกบังนิดหน่อยแหวกให้ดูนิดนึงนะอ้าวน็อตอยู่ไหนวะอ้าวอยู่ตรงนี้นี่หว่าน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดรูกลมคมกริบนะมีเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยซอกเซิร์กอะไรสวยมากๆคานหน้า มาสด้าเขาชอบใช้เหล็กสีดำนะฮะก็จะเป็นเหล็กสีดำเดิมหมดทุกจุดฮะไม่มีงัดไม่มีแงะ marking แต้มสีจุดต่างๆอยู่ครบน็อตเดิมๆไม่มีขยับ marking แต้มสีจุดต่างๆอยู่ครบนะแก้มซ้ายน็อตไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะฮะแบตเตอรี่เกินแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ให้ก่อนออกรถนะฮะเกินหกเดือนแล้วเบ้าโช้คซ้ายขวาเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะ marking แต้มสีหัวน็อตอยู่ครบซอกในเดิมหมดทุกจุดครับน็อตเดิมไม่มีขยับฝากระโปรงหน้าก็เดิมนะฮะหัวน็อตไม่เคยถอดไม่เคยขยับเลย marking แต้มสียังอยู่ดีผิวพรรณด้านใต้แห้งสนิทนะครับไม่มีพ่นนะฮะทุกอย่างแห้งเดิมโรงงานแผ่นกันร้อนสวยเนียนกริบเลยรูกลมคมกริบโลโก้สลัก มาสด้าโอ้โหคมกริบเลยแนวตะเข็บเดินตรงแนวไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอนะสติกเกอร์เรียบเนียนทุกจุดรูกลมแนวซิลิโคนเดินตรงแนวน็อตฝากระโปรงไม่มีถอดไม่มีกระชอกแม้แต่ตัวเดียว ฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยฮะไป อ่าสวยเนียนใสไมล์เก้าหมื่นแท้ๆเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันไปได้เบาะหนังแท้สีดำได้สีน้ำตาลเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแน่นอนนะมี memory สองจุดด้วยนะฮะเป็นเบาะไฟฟ้าแปดทิศทางมีดันหลังให้ด้วยนะครับ เบาะที่เห็นนี้เนื้อเดิมโรงงานทุกชิ้นนะฮะถือว่าดูแลรถดีมากๆนะฮะ เป็นผู้ชายขับมือแรกมือเดียวโอ้โหฟอกขึ้นมายังสวยยังดูดีมากๆปกติรถใหญ่ๆแบบนี้บางทีตามปีกจะมีถลอกบ้างก็ไม่แปลกแต่คันนี้ถือว่าดูแลได้ดีมากๆนะครับแผงประตูนะฮะได้ลำโพง Bose นี่ได้เครื่องเสียงของดีจากอเมริกาแผงประตูสวยเนียนมากๆนะฮะทุกอย่างเดิมโรงงานฟิล์มยังสวยยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวดูให้นะ ประตูหลังขวา เจ้าของเดิมให้มาเป็นฟิล์ม Carnival Cardinal Cardinal อ่ะฟิล์ม Cardinal ยังสวยนะฮะ อ่ะแผงประตูเนียนกริบเลยมีแอร์หลังด้วยนะเบาะหลังนี่สวยมากนะครับเนียนใสปิ๊งเลยนะฮะ น่าจะขับคนเดียวเป็นหลักหัวหมอนสามตำแหน่งรูติดตั้งคาร์ซีท ไอโซฟิก ที่เท้าแขนร่องวางแก้วน้ำนะมี ยู เอส บี ตรงนี้ให้อีกสองรูนะครับนะ อ่ะด้านหลังกันบ้างนะฮะพื้นที่เก็บสัมภาระใหญ่โตมโหฬาร จุสัมภาระได้เพียบด้านหลังมีไฟส่องสว่างด้วย ด้านหลังมีรอยบ้างนิดหน่อยไม่เยอะครับไม่เยอะตามสไตล์รถใหญ่เขาก็อาจจะเอามาขนของบ้างนิดๆหน่อยๆนะแต่โดยรวมถือว่ายังดูดีนะฮะ แผงเผืองซ้ายขวาอะไรริ้วรอยถือว่าน้อยนะครับ แล้วก็มีแบ่งบังสายตาไม่ชอบก็ถอดไว้บ้านได้นะฮะผมชอบอย่างหนึ่งคือรุ่นนี้มันมีตัวดึงเบาะนะฮะเดี๋ยวดึงฝั่งนี้ดูก่อน ดึงปั๊บนี่มันก็พับลงมาอย่างนี้เผื่อเอาไว้ขนของนะนี่ นี่นะผมชอบมากเลยนะใครคิดเนี่ยไอเดียเจ๋งสุดๆแผงประตูหลังซ้ายยังสวยดูดีครับฟิล์มคาร์ดินอลยังสวยมากนะครับเบาะพับแยก หกสิบ สี่สิบ นะฮะอาจจะไม่ถึงกระราบซะทีเดียวแต่จ้าจะมาขนของก็พอได้อยู่ นะแล้วเนื้อเบาะนี่สวยมากๆนะครับสวยเนียนกริบเลยนะปรับองศาการเอนได้อีกนิดนึงนะประมาณนี้นะครับประตูหน้าซ้ายเปิดมาแล้วสวยเนียนใสไร้ริ้วรอยลำโพง Bose ฟิล์มคาร์ดินอลสวยๆได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยแล้วเบาะสวยมากนะครับเบาะที่เห็นนี้ของโรงงานนะครับสวยมากๆเนียนกริบเลย ไปลองขับกันอามาลองขับกันเลยนะครับตัวนี้ตัวท็อปสุดนะฮะได้ปุ่ม Start ได้กุญแจ Immobilizer กุญแจสำรองมีให้ครบ Start ขึ้นมาแล้วไมล์เก้าหมื่นพอดีนะครับกับอายุรถห้าปีก็ตกปีละ หมื่นแปด หมื่นเก้า ก็ไม่เยอะนะตามสไตล์รถใหญ่ก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะครับ อ่ะปิดฝาท้ายก่อนนะฮะ ตัวนี้ได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนี่นะครับ อ่าโอเค แล้วก็เปิดแอร์ก่อนนะแอร์ร้อนแล้วกันมีแอร์ auto นะครับ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ปรับความแรงได้เจ็ดระดับ นะฮะ แล้วก็มีไล่ฝ้าหน้าหลังอะไรมีให้ครบนะฮะปรับอุณหภูมิแยกได้แอร์เย็นสบายหายห่วง คอนโซลด้านหน้ารุ่นนี้จะมาแบบ ไม่ได้ยาวมากนะมาแบบสั้นๆนิดนึงแต่ว่าเอ้ยอย่างหนึ่งที่เท่คือมันมีตัว ไอ้สะท้อนแสงขึ้นมาบอกไอ้ความเร็วตรงเนี้ยถ้าเรานั่งจากคนขับเราจะเห็นนะฮะนี่ไม่ต้องละสายตาลงมาดูด้านล่างเลยอ่าคอนโซลมาด้วยพลาสติกเอ่อแบบสีดำนะมีทั้งแบบส่วนที่นุ่มๆแบบ soft touch แล้วก็ส่วนที่ไม่นุ่มแข็งๆตรงนี้โดยรวมถือว่ายังสวยมากนะยังดูดีวัสดุต่างๆนะค่อนข้างเลือกวัสดุได้หรูหราไฮโซสมราคาล้านเจ็ดเจ็ดนะเล่น ดี วี ดี ได้ด้วยหน้าจอน่ารักเชียร์นะเล็กไปนิดนึงนะ แต่ Mazda เขาก็จะสไตล์แบบออกแบบเท่ๆหน่อยนะก็จะเป็นหน้าจอระบบสัมผัสมี Navigator แผนที่นำทางให้นะครับนี่นะมีภาษาไทยด้วยนะ แล้วก็แน่นอนต้องมีกล้อง ให้รอบคันเฮ้ยไม่ใช่กล้องหลังกับเซ็นเซอร์รอบคันโทษมีกล้องหลังแล้วก็เซ็นเซอร์หน้าหลังมีครบเลยนะ ระบบความบันเทิงอื่นๆนะครับก็ตามมาตรฐาน Mazda นะฮะ เราก็สามารถปรับโหมดจากตรงนี้ก็ได้นะถ้าเราไม่อยากกดที่หน้าจอจะกดตรงนี้ก็ได้มันปรับได้หลายแบบนะครับนี่ นะบิดแบบนี้ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ก็เล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อะไรเยอะแยะบลูทงบลูทูธก็ตามมาตรฐานนะฮะ แล้วก็ถัดมาด้านล่างแอร์พูดไปแล้วนะก็จะเป็นช่องอะไรครับเนี่ย power outlet สิบสอง โวลต์นะ เกียร์ออโต้หก speed มี manual mode ด้วยนะเพิ่มลดเกียร์ได้คอนโซลเกียร์หัวเกียร์คันเกียร์ยังสวยมากนะคอนโซลกลางเนียนกริบเลยมีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ด้วยร่องวางแก้วน้ำยังสวยมากที่เท้าแขนสีดำหนังนุ่มๆเลื่อนไม่ได้นะ ด้านในก็จะเป็นเก๊ะที่มีพอร์ตเยอะแยะเต็มไปหมดนะ เอส ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ Power Outlet สิบสอง โวลต์ พวงมาลัยนะฮะ ตัวนี้มี Adaptive Cruise Control ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มี Multi Function เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์ได้ โลโก้ยังสวยเนียนกริบเลยนะฮะ วัสดุต่างๆสวยมาก ถือว่าดูแลรถดีนะครับ พวงมาลัยสวยเนียนกริบเลยนะฮะ นี่นะครับ นี่สวยเลย ปรับได้สี่ทิศทางนะฮะ ลงขึ้น ลงขึ้น เดินหน้าถอยหลัง โอเคครบ นะ กระจกไฟฟ้าสี่บานฮะ ได้ออโต้ที่คนขับบานหนึ่ง central lock มี กระจกข้างปรับด้วยระบบไฟฟ้า รู้สึกจะมี blind spot sensor ด้วยนะครับ มี blind spot sensor แอบเห็นนิดนึง แล้วก็กระจกข้างพับด้วยระบบไฟฟ้า ถัดมาด้านข้างก็จะเป็นอะไรเนี่ย ที ซี เอส on off คืออะไรจำไม่ได้เหมือนกัน ระบบช่วยเตือนรถออกนอกเลน I start I stop ระบบเปิดปิด park sensor นะ กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยระบบอัตโนมัตินะอันนี้ตัดแสงสะท้อนอัตโนมัติเลย มีเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนหน้ามาให้นะฮะ ช่องเก็บแว่นเท่ๆ นี่นะ แล้วก็ไฟส่องสว่างด้านหน้าคู่หนึ่ง นะครับ ตรงกลางอีกคู่หนึ่งที่ฝาท้ายอีกหนึ่งดวงนะครับ แล้วก็ที่บังแดดยังสวยนะครับ ดูดีมีเจิมเบาๆ แต่ว่าไม่น่าเกลียดเพราะว่าปิดไฟก็ไม่เห็นแล้วนะครับ มีกระจก และไฟส่องสว่างให้ สองฝั่ง นะ เพดานสวยครับ เป็นผ้าสีเทาเนียนกริบเลยนะครับ สวยมากๆ แล้วก็มาถึงไฮไลท์ของเขานั่นก็คือซันรูฟนะฮะเฉพาะตัวท็อปนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูมา อ่ะ มีไว้ก็ไม่เสียหายนะฮะ เท่ดี เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดก็เปิดรับอากาศบริสุทธิ์นะครับ กลางคืนก็โรแมนติกนะครับ ไม่ชอบก็ปิดไปนะฮะ เอามา ดูเก๊ะฝั่งนี้มีอะไรเจ้าของเดิมทำอะไรไปบ้างมา มาสด้ารามอินทรา ทำอะไรไปก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวดูเล่มดีกว่า เก๊ะซ้ายมีอะไรให้เรา มีคู่มือให้นะฮะ ดูดูรถคันเริ่มเทิมให้คู่มือเราแค่เนี้ย นะอาจจะแบบว่าเห็นว่าส่วนใหญ่คนใช้รุ่นนี้เก่งกันอยู่แล้ว ก็เลยคู่มืออาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ มาบางจึ้งเลย อ่าสมุดเช็คระยะนะฮะ มีให้นะฮะนี่นะครับอ่ามาดูพร้อมกันมาคันนี้รถผู้ชายขับมือแรกมือเดียวออกรถ เมษาสองพันสิบแปดนะครับ สองพันสิบแปด ก็เดือนหน้าห้าปีนะครับ เดือนหน้าห้าปี อ่ะเป็นสีเทาแบบ Machine Grey Metallic ครับ เลขเครื่องยนต์ เอส เอช สามศูนย์แปดสองสี่เจ็ดแปดศูนย์ เลขแชสซี พี พี หนึ่ง เค บี เค เอฟ บี ลงท้ายด้วย ศูนย์ศูนย์หนึ่งสองหกสี่ ถือว่าดูแลรถดีครับ เข้าศูนย์ตลอดเลยนะ ตุ๊ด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 ห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นครับ โอ้แปดหมื่นก็มา เจ็ดหมื่น แปดหมื่นแปดฮะ ล่าสุดเพิ่งเข้ามาเมื่อกุมภานี้เองนะครับ ที่ Mazda Albatross นะครับ ตอนปัจจุบัน เก้าหมื่น พอดีฮะ ถือว่าเพิ่งเข้าศูนย์มาเมื่อกุมภานี่เองนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าผมก่อนออกรถผมเช็คให้นะ ถ้าอะไรเขาทำไปแล้วก็ตามนั้นละกัน เพราะว่ามันเพิ่งผ่านมาเดือนเดียวนะครับ อ่ะสำเนารถกันหน่อย คันนี้โมเดลปี สองพันสิบแปด นะครับ โฉมใหม่ละ กระจังหน้าใหญ่โมเดลใหญ่เลย ป้ายกรุงเทพนะฮะ จดทะเบียนนี่ สองพันสิบเก้า เลยด้วยซ้ำนะฮะ สีเทาเดิมโรงงานเลขตัวถัง พี พี หนึ่ง เค ลงท้ายด้วย ศูนย์ศูนย์หนึ่งสองหกสี่ เลขเครื่องยนต์ เอส เอช สามศูนย์แปดสองสี่เจ็ดแปดศูนย์ ดีเซล สี่สูบ สองจุดสอง ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า มือแรกผ่อนกับทิสโก้ ไปลองขับกันเลย รถใหญ่ๆ วิ่งทางไกล ปลอดภัยนะครับ โครงสร้างแข็งแรง ช่วงล่างดี แน่น หนึบยึดเกาะถนนนะฮะ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า ดีเซล สี่สูบ ออกตัวมันพุ่งอยู่แล้ว พุ่งหลังติดเบาะเลยนะ อ่ะ ระบบเบรกดีเยี่ยม ช่วงล่างแน่น นุ่มหนึบนะ แอร์เย็นสบายนะฮะ ห้องโดยสารกว้างนะครับ นั่งสบายนะครับ มีกล้องหลังให้แล้วก็เซ็นเซอร์ทั้งหน้าทั้งหลังเลย พวงมาลัยถือว่าไม่หนักเลยนะครับ ค่อนข้างเบาใช้งานง่ายสบายๆเลยนะฮะ เป็นรถใหญ่ที่ขับง่ายขับสนุกนะฮะ อ่ะวงเลี้ยวกันหน่อยครับ ดูว่าจะกลับรถได้ดีแค่ไหนนะครับ ในพื้นที่แคบๆแบบนี้ นะครับ กลับรถกันไปแล้วนะครับ วงเลี้ยวถือว่าแคบใช้ได้เลยนะครับ สามารถกลับรถในพื้นที่แคบๆได้สบายๆนะครับแหมโอเค ก็ถือว่าตัวท็อปสุดนี่คุ้มนะครับ คุ้มราคาลงมาเยอะมากๆเลย เดี๋ยวไปดูกันเลยฮะว่าจาก หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทเหลือเท่าไหร่ไปอ่าตัวท็อปดีเซลแบบนี้ไม่อยากให้พลาดนะฮะ โอ้โห เรียกว่ารถใหม่ที่ล้านเจ็ดเจ็ดเลยนะฮะ วันนี้นะใช้ไปแค่ เก้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวคันนี้เลย สองพันสิบแปด Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ดีเซล ตัวท็อป สองจุดสอง XDL โฟร์ Wheel Drive ใหม่ เก้าหมื่น ฮะ รถใหม่ป้ายแดง หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทนะวันนี้นะ อายุรถ ห้า ปีพอดีนะฮะ วันนี้ Walk in หน้าร้านเราขาย แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทฮะ พิเศษเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดได้เลย เหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โอ้ยคุ้มค่าน่าใช้จริงๆนะ ห้า ปีหายไปเกือบล้านนะ คุ้มจริงๆเลย และเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมด้วยนะฮะอ่านอกจากนี้ยังมีwarranty ให้ด้วยนะฮะ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการ ให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถนะ ผมจะเอารถเข้าศูนย์ มาสด้าเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย สุดยอดรถ เอส ยู วี สมรรถนะเยี่ยมเยี่ยมออปชั่นล้นๆ แบบนี้ได้ตัวท็อปไม่อยากให้พลาดเลยนะ รีบ add ไลน์มาได้เลย ด้านล่าง ไอ ดี Line at หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.